สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากจักรวาล ในตอนนี้เราจะพาทุกคนไปรับฟังจังหวะชีวิตของชาวราศีพฤษภผู้มีหัวใจมั่นคง รักความเรียบง่ายและไม่รีบเร่ง แต่ลึกซึ้ง ภาพรวมของเดือนนี้ เดือนมิถุนายนนี้ ชาวพฤษภจะให้ความสำคัญกับความมั่นคง เป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน การเงิน หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ คุณจะมีโอกาสได้ทบทวนสิ่งที่มีคุณค่าในชีวิต และวางแผนเพื่ออนาคตอย่างจริงจัง เป็นช่วงเวลาที่ดีในการลงมือสร้างบางสิ่งให้มั่นคงและยั่งยืน ด้านความรักสำหรับคนโสด คุณอาจยังไม่รีบร้อน แต่ก็พร้อมจะเปิดใจให้กับใครสักคนที่เข้ามาอย่างจริงจัง ความสัมพันธ์ใหม่อาจเริ่มจากมิตรภาพ หรือคนที่คุณคุ้นเคยอยู่แล้ว บรรยากาศจะเป็นแบบสบายๆ ค่อยๆ เรียนรู้กันไปสำหรับคนมีคู่ ความรักของคุณจะเน้นที่ความมั่นคงและความเข้าใจซึ่งกันและกัน อาจมีบทสนทนาเกี่ยวกับอนาคต หรือการจัดบ้านจัดชีวิตให้น่าอยู่ยิ่งขึ้น อย่าลืมว่าการแสดงออกถึงความรักไม่จำเป็นต้องหวือหวา แค่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ก็เพียงพอแล้วค่ะ ด้านการงาน งานของคุณจะค่อยๆ เดินหน้าอย่างมั่นคง คุณอาจได้รับโอกาสในการแสดงความสามารถ หรือจัดการโครงการที่ต้องใช้ความละเอียดและความรับผิดชอบ เพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าจะมองเห็นความตั้งใจของคุณ หากคุณกำลังรอผลตอบรับจากงานใหม่ หรือโปรเจกต์ที่เสนอไป ปลายเดือนอาจมีข่าวดีให้ใจพองโตค่ะ ที่เราด้านสุขภาพ โดยรวมถือว่าดี แต่คุณควรระวังเรื่องอาการเครียดเรื้อรังจากการคิดเยอะ หรือพะวงกับความมั่นคงมากเกินไป กิจกรรมเบาๆ อย่างทำสวนทำอาหาร หรือนั่งจิบชาเงียบๆ จะช่วยให้ใจคุณผ่อนคลาย อย่าลืมดูแลเรื่องอาหารการกินด้วยนะคะ เพราะชาวพฤษภมักจะปลอบใจตัวเองด้วยของอร่อยมากเป็นพิเศษ สรุปสำหรับราศีพฤษภเดือนนี้ คือช่วงเวลาที่คุณจะได้วางรากฐานให้กับชีวิตอย่างจริงจัง ความมั่นคงที่คุณแสวงหาไม่ได้อยู่แค่ในบัญชีเงินฝาก แต่อยู่ในความสบายใจที่คุณสร้างด้วยมือของคุณเอง คุณไม่จำเป็นต้องวิ่งไล่ฝัน เพราะฝันที่แท้จริงคือการใช้ชีวิตในแบบที่คุณวางใจได้ในทุกเช้า ขอบคุณที่รับฟังเสียงจากจักรวาล แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้ากับราศีต่อไปค่ะ